พริกบ่จำเป็นต้องเป็นพริกแดงเด้อจ้า แต่หนูอยากกินเผ็ด หนูยังใส่พริกเขียวนะ พริกเขียวแบบพริกยำก็ได้จ้ะ ใส่ไปเบิดเลยเด้อจ้ะ ใส่ไป ประมาณน้ำมันนี่ก็สามช้อนโต๊ะประมาณนั้นล่ะ กะกะเอาเนาะ ผัด ผัดให้มันเข้ากันแล้วก็ ให้หอมมันสุกจ้ะ จำได้บ่ เต้าหู้ เต้าหู้อิหยังวะหนูอะ <laughs> นี่ล่ะสิเอามาเฮ็ดเมนูเต้าหู้ผัดจ้ะ ผัดแบบเผ็ด มาเบิ่งกัน ใช้ได้ของมันอยู่นี่ อย่าดูถูกกันเด้อนี่ <laughs> โอ้ย ผีบ้าเฮ็ดเต้าหู้ก็ได้กินอยู่เดะนี่ เดี๋ยวรอบหน้าสิมาแก้ตัวใหม่ สิมาเฮ็ดใหม่ ผัดเบิดนี่แหละจ้ะ ย้านมันเสีย เราบ่ได้ใส่สารกันบูดเนาะ ย้านเก็บไว้หลายมื้อ มันสองมื้อแล้ว พริกประมาณสามช้อนน่ะ สามช้อน โอเค ประมาณนี้ก่อน มันสิบี้เนาะ อ้าว อ้าว อู้ หลายเติบ ตาย หลายไปบ่นี่ บ่เป็นหยังจ้ะ คือเราเก็บใส่ตู้เย็น เรากินอีกมื้อได้ บ่สิ บ่ เอ่อ ปิดตู้เย็นบ่ยาก เอาใส่ตลับเราสิกินเราก็เอาแค่ออกมาอุ่นไมโครเวฟเนาะ กินเย็นเย็นก็ได้ นี่ ก็ยังคิดว่ามันหลายไปอยู่เดะนี่ ประมาณนี้จ้ะ ใส่ลงไปกับนี่เราผัดไว้ หลายโพด เติมน้ำมันไปหน่อยจ้ะ พริกเรา นั่นจ้ะ เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลเลยมั้งนี่ น้ำ น้ำตาล เอ่อ ใส่จักสองช้อนก่อนเนาะจ้ะ สองช้อนโต๊ะ ซอสถั่วเหลืองจ้ะ น้ำปลาใส่สัก เดี๋ยวก่อนกาเอาก่อน ใส่สักสองช้อนโต๊ะก่อนนะชิมมันก่อน ใส่ละน้ำมันงา อืม มาเด้อกินข้าวจ้ะบัดนี้ ข้าวนี่นี่เต้าหู้เรา ไข่หนูต้มใส่ซอสไว้ นี่ของเหลือเมื่อวาน กิมจิกำลังส้ม สิมาซิมให้เบิ่ง ซิมซิม <laughs> ซิมอ่า นี่ เต้าหู้ ผัดเต้าหู้ อาหารโปรตีนจ้ะ อืม มันต้องใส่ช้อนแซ่บ ไข่หนู ไข่ต้มซอส กินเป็นอาทิตย์อะ เอาออกมา อยากให้เบิ่งนำซื่อๆดอก กินหน่อยเดียวนึงดอก อืม อืม แซ่บ ป๊าด ผู้ใดบ่มีเวลา หมายถึงว่า เฮ็ดไว้ใส่ตู้เย็นเนาะจ้ะ ยามมื้อเช้ากินข้าวเช้าเนาะก็ เอามาอุ่นราดข้าวแล้วก็ไข่ ไข่ดาวจักหน่วยหนึ่งราดไปกับเต้าหู้ที่เฮ็ดไว้อะ ก็ ดีต่อสุขภาพ ไผบ่อยากปรุงหลายก็บ่ต้องใส่หลายส่ำหนูดอก แต่ว่า มันก็ต้องใส่แหน่บ้างอะ มันจืดไปโพดก็กินบ่ได้เนาะ อืม ข้าวเช้าเที่ยงจ้ะ โอ๊ย ไผน้ออยากกินนำบัด อ่า คือมื้อมื้อเราเฮ็ด เพื่อความ ขยันผู้ใดมีเวลาเนาะก็เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ ของกิน หนูคิดว่าของกินหนูเต็ม เต็มตู้เย็น หนูมีความรู้สึกว่า คนว่างเนาะ มันก็สำบายใจ มีความสุข เออ มองไปตู้เย็นเรามีของกินจั่งซี้นะ หัดกินไว้หลากหลายประเภทก็ดีจ้ะ ได้เปรียบ บ่ได้กินแต่แนวกินบ้านเรา อยู่ไสก็กินได้ เราไปอยู่ไสเราก็ง่าย บ่แม่นว่าไป บ่ได้ว่าเว้าให้ไผเดะ หมายถึงว่าเวลาเราไปอยู่ต่างประเทศจั่งซี้เนาะ บางคนก็สิลำบากเพราะว่ากินเป็นแต่อาหารอีสานนั่นนะ บัดนี้เวลาเราไปซื้ออยู่บ้านเขามันก็แพง พวก อิหยังที่มันนำเข้าน่ะจ้ะมันก็แพงเบิดล่ะพวกบักเขืออิหยังจั่งซี้เนาะที่เห็นเขาเจ้าลงใน YouTube อะ บางคนก็ติดแบบกินอาหารบ้านเพิ่นบ่เป็นจั่งซี้นะแต่หนูตอนแรกหนูก็อืมเป็นคนกินง่ายไหมจ้ะก็ได้เปรียบเดะไปอยู่เกาหลีเราก็กินแนวกินเพิ่นได้จืดเราก็กินได้นี่เราก็กินผัดทอดทอดกินไปบ่กินหลายมันก็บ่เป็นอันตรายหลายดอกจ้ะอย่าไปย้านเสียเปรียบเขาเดะไปอยู่เมืองนอกกินหยังนำเขาบ่เป็นน่ะขาดทุนเดะข้อยจ่มอีก